สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับก๊อฟกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญมากับรถสวยๆ1คันด้านข้างผมในวันนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นรถเก่าราคาใหม่นะครับ เพื่อนๆอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาเขานะครับผมเพราะว่าผมก็ได้เคยรีวิวไปแล้วเมื่อสัก 2-3 เดือนที่ผ่านมานะครับ วันนี้ผมจะพามาชมนี่ครับ Mercedes-AMG GLA 35 4MATIC ปี 2021 ครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ราคาเร้าใจมากๆเลยนะครับผมจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมที่ได้เคยรีวิวไปในครั้งแรกของเขาเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,649,000 บาท แต่วันนี้ครับ รถเก่าราคาใหม่จัดไปเลยครับ ราคาพิเศษที่ 1,599,000 บาทเท่านั้นเพื่อน ลดไปทันทีเนี่ย 50,000 บาทกันเลยทีเดียวนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ซิ่งซิ่งซ่าซ่าเครื่องยนต์แรงๆ ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4MATIC อย่างคันนี้ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าประวัติสวยครับคันนี้นะ เป็นรถที่ดูแลอย่างดีจากเจ้าของเดิมนะฮะ กุญแจมีให้ 2 ดอก คู่มือการใช้มีและเลขไมล์ใช้มาเพียงแค่ 74,000 กิโลเท่านั้นเองสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะครับผมอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจดูคลิปนี้ก่อนนะครับ ดูคลิปนี้ก่อนจะพาชมภายนอกภายในและก็โครงสร้างของเขาว่าสวยแค่ไหนนะครับ และเพื่อไม่เสียเวลา เราตามไปชมกันเลยครับผมว่าคันนี้เป็นอย่างไรนะครับ เรามาดูนะครับในส่วนของภายนอกกันก่อน คันนี้เดี๋ยวต้องบอกว่ารถอยู่กับผมมาเนี่ยได้สักประมาณ 3 เดือน เกือบจะ 4 เดือนนะครับ ก็อยู่มาสักประมาณนึงแล้วแหละนะครับผมจากราคาตอนแรกอย่างที่แจ้งไปเนี่ย1,649,000แต่ตอนนี้นะครับผมเหลือที่ 1,599,000ก็ลดไป 50,000 บาทนะครับผมในระยะเวลาเพียงแค่ 4 เดือนเท่านั้นเองนะเรามาดูนะครับผมในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้มาครบนะครับผมแต่อาจจะไม่ได้ไฮเทคแบบจ๋าๆแบบทันสมัยเลยนะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ขัดหูขัดตาทำไมไม่ให้มานะผมอย่างกล้องรอบคันเนี่ยคันนี้ไม่มีนะคันนี้มีแค่กล้องมองภาพด้านหลังนะครับผมแต่กระจังหน้าของเขาก็ดันใส่ในส่วนของ mock-up กล้องหน้ามา ใส่มาเพื่อให้เรามีคำถามทำไมไม่ให้มาตั้งแต่แรกนะครับผมนะก็เอาไว้เสริมในส่วนของฟังก์ชันนั่นเองนะฮะในส่วนของไฟหน้านี่ฮะเป็นไฟหน้า LED High Performance นะครับผม นี่เป็น LED นะครับ Daytime Running สวยๆนะครับกันชนก็จะเป็นการตกแต่งสไตล์ AMG นะครับก็จะมีความสปอร์ตซิ่งมาพร้อมกับ Park Sensor ด้านหน้าด้านหลังนะฮะสีสันเนี่ยก็ต้องบอกว่าเรียบร้อยมากๆเป็นสีดำที่ดูเงาไม่มีรอยขนแมวเลยนะ นะดูใสดูสะอาดตามากๆในส่วนของล้อนะครับตัวล้อเนี่ยลายก็จะเป็นลาย AMG นะครับผมแต่ขนาด 19 นิ้วจะไม่เหมือนกับตัว GLA ที่เป็นรุ่น AMG นะ ตัวนั้นเนี่ยล้อจะเป็น 18 นิ้ว แต่คันนี้ AMG นะครับ 19 นิ้วก็ใหญ่กว่า 1 นิ้วนะครับผมใหญ่กว่ารุ่นปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเบรกนี่ ตัวเบรกจะมีความพิเศษครับ ตัวคาลิเปอร์นะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ AMG นะครับผมแล้วก็ตัวจานเบรกเป็นแบบเจาะรูสปอร์ต ดูเท่ดูสวยมากๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ยตัวจุ๊บยางของเขาเนี่ยนะมันจะมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดแรงดันลมยางด้วย เวลาเอาไปเปลี่ยนยางนะครับหรือว่าเอาไปทำอะไรเกี่ยวกับล้อเนี่ยก็ระมัดระวังกันนิดหนึ่งเดี๋ยวเซ็นเซอร์ข้างในเนี่ยมันจะเสียหายนะครับผมในส่วนของตัวยางนี่นะเป็นยางมิชลิน Pilot Sport 4 SUV นะครับเป็นยางปี 2023 เพื่อนๆนี่ยางปี 2023 นะครับ ก็ถามว่ายางเนี่ยทำไมอายุมันอาจจะลึกไปหน่อยแต่ดูเนื้อยางนะเนื้อยางยังใหม่ๆอยู่นะลงถนนน้อย นะครับลงถนนน้อยเพราะว่าคันนี้วิ่งไม่เยอะครับเพียงแค่ 74,000 เท่านั้นเองนะแล้วเขามาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC นี่ฮะ 4MATIC นะครับผมแล้วก็สัญลักษณ์เทอร์โบนะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบนั่นเองนะครับ นี่ด้านข้างก็จะเป็นรถ SUV สไตล์ crossover ที่มีความซิ่งมีความซ่านะครับตอบสนองคันเร่งตอบสนองเท้าของเราได้อย่างทันท่วงทีนะนี่อัตราการเร่งดีมากๆคันนี้บอกเลยนะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือน GLA ทั่วไปแหละ GLA 200 อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าขุมพลังของเขาไม่ธรรมดาจริงๆนะด้านท้ายนี่ฮะสัญลักษณ์ GLA 35 ครับนี่บ่งบอกถึงความแรงเลยนะนี่สัญลักษณ์นี้นะครับไฟท้าย LED เนี่ยกันชนมี diffuser พร้อมปลายท่อคู่ครับ นี่ปลายท่อออกคู่นะแบบนี้ฮะ โคตรเท่เลยนะมาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยเป็นแบบ kick sensor ครับ เตะเปิดได้นะครับผม นี่ฮะเวลามือเราไม่ว่างเนาะเราก็ใช้เท้าแหย่เข้าไปแบบนี้ฮะ พื้นที่การวางของครับก็มีให้เหลือเฟือครับเพราะว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับผมแต่ก็ไม่ได้เยอะมากจนเหมือนกับพวกรถใหญ่ๆนะเพราะว่าคันนี้มันแค่ GLA นะครับผมแต่สามารถพับเบาะเพิ่มได้นะเป็นการพับเบาะแบบนี้ครับ60ไม่ใช่ดิ40 20 40นะครับผมไม่ใช่60 40แต่ว่า60 40เราก็สามารถพับได้นะก็คือ2อันนี้มันจะไปพร้อมกันเลยนะครับมันจะเป็นแบบ60 40หรือจะพับเป็นแบบ20แล้วก็40สองข้างเอาไว้นั่งโดยสารก็ได้นะครับมีที่บังสายตาบังสัมภาระนะครับผมมีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายนี่แบบนี้ ก็ใช้งานสะดวกครับตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz นะฮะนี่นะ โอ้โหสวยมากเลยนะสีสันเนี่ยเรียบร้อยครับดูดิ เงาวับเลยนะ ไม่มีรอยขูดรอยเบียดรอยเฉี่ยวนะครับ รอยขนแมวนี่แทบจะไม่เห็นเลยด้วยซ้ำนี่ก็คือในส่วนของภายนอกของเจ้า GLA คันนี้ครับ ทีนี้เรามาดูภายในนะครับผมต้องบอกว่าการดีไซน์ของเขาเนี่ยนะมันแฝงด้วยอารมณ์สปอร์ตนะครับ ตัวเบาะนะครับผมเป็นเบาะแบบผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับผสมกับตัวหนังนะครับผมเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ แล้วรวมถึงสาย belt ที่แฝงอารมณ์สปอร์ตด้วยสาย belt สีแดงแบบนี้ฮะจริงๆสาย belt สีแดงเนี่ยไม่ใช่มีแค่คู่หน้านะครับผมตัวเบาะนั่งด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นสาย belt แดงด้วยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแต่ส่วนตรงกลางจะเป็นสีดำนะเพื่อนนะ ก็จะเป็นตำแหน่ง 4 มุมนะครับผมที่เป็นสาย belt แดง ตัวเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับมี memory จดจำตำแหน่งคนขับขี่ 3 ท่าน โดยการกดปุ่มที่ แผงประตูตรงนี้นี่นะฮะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า แต่หัวหมอนไม่ได้ไฟฟ้านะ หัวหมอนเป็นแบบ manual ครับนี่แล้วก็กระจกไฟฟ้า 4 บานเป็นแบบอัตโนมัตินะครับผมพร้อมปุ่มสวิตช์ต่างๆนะฮะรวมถึงตัวนี้ครับลำโพงเครื่องเสียงของ Burmester นะครับผมจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ครับเป็นสัญลักษณ์แบบสปอร์ต นะให้มันเข้ากับลุคของตัวรถ GLA 35 นั่นเองนะฮะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย 3 ก้านสปอร์ตนะครับผมหุ้มด้วยหนังนี่นะจับสัมผัสนุ่มมือกระชับมือมี paddle shift มีปุ่มควบคุม มาตรวัดเรือนไมล์นะฮะแบบนี้ครับนี่มี Head Up Display นะครับผมแล้วก็ในส่วนของระบบเครื่องเสียงเนี่ยเป็น MBUX เวอร์ชันใหม่นะครับผมเป็นเมนูภาษาไทยนะ เป็นหน้าจอ Wide Screen Cockpit แบบนี้นะครับ ก็ดูข้อมูลต่างๆ ได้ทั้งผ่านหน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่ หรือว่าจะดูผ่านหน้าจอมัลติมีเดียตรงกลางแบบนี้ครับ มีไฟ ambient เปลี่ยนแสงได้นะครับ มี controller นะมีเก๊ะใส่คงใส่ของนะครับผมรวมไปถึงระบบช่วยเหลือต่างๆ อย่างอาทิเช่น ระบบช่วยเข้าซองอัตโนมัตินะครับ โหมดการขับขี่ Dynamic Select แบบนี้ คือให้มาดีให้มาครบ แล้วก็ช่วงลงช่วงล่างก็สามารถปรับความแน่นปรับความหนึบได้นะครับ นี่มีปุ่มให้ตรงนี้ นี่นะฮะคือมันเป็นตัวท็อปสุดเนี่ยนะฮะเราสามารถปรับได้เยอะปรับตกแต่งตามแบบที่เราต้องการได้ แบบนี้เลย นะในส่วนของแผง dashboard ด้านหน้าก็ดูทันสมัยดูสวยนะครับ ใช้งานไปอีก 5-6 ปีบอกเลยดูไม่เก่านะฮะแล้วก็ตัวเบาะนี่สวยมากจริงๆ นั่งสบายกระชับลำตัวนะครับ มาดูเบาะนั่งด้านท้าย นี่เบาะนั่งด้านท้ายนะครับผมต้องบอกว่าตัวเบาะเนี่ยนะฮะข้อด้อยอย่างเดียวที่ผมเจอคือมันไม่สามารถปรับพนักพิงให้เอนมากกว่านี้ได้แล้วนะครับ อันนี้คือปรับได้สุดเท่านี้นะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ มันก็นั่งได้สบายนะครับผมนั่งเดินทางสบายหัวเข่าไม่ติดเบาะหน้าศีรษะไม่โขกเพดานนะครับนั่งสบายมากๆนะครับฟองน้ำให้มันหนานะครับผมฟองน้ำให้มันหนานุ่มนะครับผมแล้วก็ตัววัสดุที่ใช้เนี่ยมันทำให้เราไม่อึดอัดนะครับผมระบายความร้อนได้ดีด้วยนะก็มีในส่วนของการตกวางเบาะตำแหน่งหน้าเนี่ยให้มันยกจากพื้นสูงขึ้นมาก็จะมีพื้นที่การวางเท้าขยับแข้งขยับขาอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับจุดอ่อนอย่างเดียวที่เจอด้านหลังเนี่ยนะครับก็คือ ไม่มีช่องแอร์ครับช่องแอร์ไม่มีแต่ก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าแอร์มันเย็นไวมากครับผม นะแต่ถ้ามีมามันก็จะดีกว่านี้นะก็จะประมาณนี้นะในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายนะฮะเป็นยังไง ผมบอกเลยนะว่าภายในเนี่ยโคตรสปอร์ตโคตรซิ่งเลยนะด้วยสาย belt แดงแบบนี้นะมันทำให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูเครื่องยนต์นะครับผมเรามาฟังข้อมูลในส่วนตรงนี้ก่อนนะฮะเจ้ารถคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านเจ้าของเดียวนะครับผมดูแลดีมากนะต้องบอกเลยว่าดูแลดีมากทั้งสีภายนอกทั้งภายในอุปกรณ์ต่างๆไม่มีชำรุดเสียหายเลยเขาดูแลดีประวัติเข้าศูนย์มีให้ดูให้เช็คได้ทุกระยะทางนะครับผมเข้าศูนย์เป๊ะๆนะฮะแล้วก็อีกสำคัญหนึ่งนะครับผมก็คือเขามีอุปกรณ์ครบนะฮะกุญแจมีให้ถึง2ดอกเลยนะครับคู่มือการใช้มีให้นะครับผมเป็นแบบสมุดแมนนวลนะครับหรือว่าจะมาดูในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้ก็ได้นะครับผมจะดูแบบออนไลน์ก็ได้แล้วแต่นะครับผมมันคือมันเป็นรถที่ทันสมัยค่อนข้างไฮเทคเลยแหละแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมเป็นรถบ้านครับคันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมตัดสินใจซื้อเงินสดเนี่ย ไม่บวกเพิ่มนะครับคันนี้ก็จะ ในราคา 1,599,000 บาทนะครับจะไม่บวกแวตนะครับผมก็เป็นรถบ้านเนาะก็ถือว่าดีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมีประกันหลังการขายนะครับผมมีรับประกันในส่วนของเครื่องและเกียร์นะครับผมให้ยาวนานสูงสุดถึง2ปีนะครับแล้วก็ก่อนส่งมอบเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตรวจเช็คระบบต่างๆเนี่ย300กว่าจุดเลยนะครับทำให้เวลาเพื่อนๆได้รับรถไปเนี่ยก็เหมือนได้รถใหม่ไปเลยนะครับและก็สุดท้ายนะครับผมในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับคันนี้เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.69% เท่านั้นนะครับผมและที่สำคัญถ้าเพื่อนๆเครดิตดีนะครับไม่ติดปัญหาแบ็คลิสต์บูโรนะครับ ดาวต่ำได้นะครับผมเอาจริงๆนะรถหรูขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถดาวต่ำเริ่มต้นได้แค่54 บาทเท่านั้นเองนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าตกใจเนาะโหรถแบรนด์หรูขนาดนี้แต่ใช้เงินดาวเพียงแค่54 บาทเอ้ยได้แล้ววะมันได้ครับทางศิวัตรเราจัดให้ได้นะครับผมเมื่อได้รับข้อมูลตรงนี้แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับเรามาดูเครื่องยนต์นะครับผมขุมพลังหัวใจของเจ้า Mercedes-AMG GLA 35 คันนี้นะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตรเทอร์โบชาร์จนะครับผมพละกำลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมเพราะมาพร้อมกับแรงม้าถึง 306 แรงม้ากันเลยนะฮะอัตราการเร่ง0ถึง100เพื่อนๆเชื่อไหมว่าใช้เวลาเพียงแค่ 5 วินาทีเท่านั้นเอง เร็วมากๆเลยนะสำหรับรถที่เป็นดูดีไซน์บ้านๆแบบนี้แต่โหขุมพลังเขามาแบบจัดจ้านมากๆนะครับแล้วก็อัตราการเร่งจาก100ถึง120เนี่ยใช้เวลาไม่เกิน10วิครับประมาณ8วิ9วิเท่านั้นเองนะผมอัตราการเร่งบอกเลยว่าจัดจ้านมากแล้วก็ที่สำคัญมาพร้อมกับช่วงล่างที่เป็นระบบขับเคลื่อน4ล้อ 4MATIC ครับโอ้โหมันยึดเกาะถนนดีมากๆเลยนะการขับขี่เนี่ยไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะผมได้รถตัวท็อปแบบนี้สมรรถนะแบบนี้ในราคาเท่านี้มันคุ้มมากๆเลยนะฮะทีนี้ในส่วนของโครงสร้างแน่นอนว่ามันเป็นรถยนต์มือสองครับมันก็ต้องดูโครงสร้างกันด้วยนะครับผมนี่คันนี้มาพร้อมกับโครงสร้างสวยนางฟ้าเลยฮะไม่มีการแกะการถอดการขยับหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีเลยเพื่อนๆรถสวยรถใสครับและประวัติชัดเจนนะเพื่อนๆนะได้ไปเหมือนได้รถใหม่ครับเหมือนได้รถใหม่ป้ายแดงนะคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะนะครับชั่วโมงการบินน้อยก็โหเป็นรถที่ดีคันหนึ่งเลยเพื่อน คือถ้าใครเล็งๆอยู่นะแนะนำเลยในราคาเท่านี้ผมบอกว่ามันคุ้มมากผมมองว่ามันคุ้มมากๆเลยได้รถที่อเนกประสงค์ได้รถที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์แบบสปอร์ตได้รถที่สมรรถนะช่วงล่างแบบไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มอ่ะเดิมๆจากโรงงานมันมาแบบอย่างนี้อยู่แล้วขับเคลื่อน4ล้ออ่ะมันแบบคุ้มมากเลยนะในราคาแค่ล้านกลางๆเท่านั้นเองนั้นเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปครับเราก็มาถึงช่วงสรุปท้ายคลิปนะครับต้องบอกเลยว่าเจ้ารถ GLA 35 คันนี้เนี่ยมันเหมาะกับการใช้งานได้แบบทุกประเภทเลยนะไม่ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันขับแบบทุกวันนะครับผมเป็นรถที่ user ใช้ทั่วไปได้นะครับหรือว่าอยากจะเอาไปซิ่งเอาไปซ่าเขาก็มีโหมดการขับขี่ให้และพละกำลังเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเครื่อง 2.0 เบนซินเทอร์โบ 306 แรงม้าที่อยู่ตรงนี้เนี่ยฮะอยู่ในฝากระโปรงเขาเนี่ยผมมันแรงมากๆอัตราการเร่งตอบสนองเท้าได้อย่างฉับไวแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องว่าขับไปแล้วมันจะปัดจะเป๋ช่วงล่าง 4MATIC มั่นใจได้ไว้ใจได้ยึดเกาะถนนในประเทศไทยเนี่ยได้ดีทุกเส้นทางแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของความไฮเทคล่ะโอ้เขามาพร้อมกับระบบไฮเทคเยอะแยะมากมายทั้งตัว cruise control มีเซ็นเซอร์นะครับรอบคันระบบช่วยเหลือต่างๆแจ้งเตือนต่างๆนะครับมันทำให้การขับขี่เนี่ยเพิ่มความปลอดภัยและเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ใช้งานด้วยแน่นอนว่า Mercedes-Benz เนี่ยทำตลาดในไทยมานานนะครับผมเรื่องของความปลอดภัยเอ่ยเทคโนโลยีเอ่ยอะไรต่างๆนานาความหรูหราความสะดวกสบายเขาไม่เป็น2รองใครอยู่แล้วนะครับผมชื่อชั้น Mercedes-Benz เนี่ยในประเทศไทยบอกเลยว่าเขาไม่ทำให้แบรนด์เขาเสียหายแน่นอนนะครับแล้วมาพร้อมกับ AMG สัญลักษณ์นี้บ่งบอกถึงความแรงครับเพื่อนๆท่านไหนที่เล็งๆอยู่นะครับคันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนในราคา 1,599,000 บาท ไม่บวกเพิ่มจัดไปเลยครับถ้างบถึงจัดเลยนะผมแล้วก็ดอกเบี้ยต่ำด้วยนะคันนี้เริ่มต้น 2.69% เท่านั้นเอง ใครสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตรงนี้นะฮะใครที่ชอบการรีวิวแบบนี้ใครที่ชอบสไตล์การนำเสนอแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยและใครที่ยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ด้วยเป็นกำลังใจให้อีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวเพียงนี้ครับสวัสดีครับ